และในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่มีคำยืนยันถึงการเลื่อนวันเลือกตั้งค่ะแม้แต่ข้อกฎหมายในเชิงปฏิบัติยังคงเห็นต่างระหว่างรัฐบาลกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะแต่ว่าคาดการณ์กันว่าพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งนั้นจะประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาได้ในวันที่ 16 มกราคมนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งกกต.ก็ให้คำมั่นนะครับว่าเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาก็จะประกาศวันเลือกตั้ง ขณะที่รองนายกรัฐมนตรียืนยันการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นภายในเดือนมีนาคมนี้ ดังนั้นถ้ากางปฏิทินตั้งแต่ 16 มกราคมถึงสิ้นเดือนมีนาคม ก็จะเห็นทิศทางของวันเลือกตั้งนะครับ ติดตามจากการวิเคราะห์ของคุณยานีไหว้ครูครับ
วันเลือกตั้งจะเป็นวันไหนกันแน่ ปัจจัยทั้งหมดอยู่ที่พระราชกฤษฎีกากำหนดให้มีการเลือกตั้งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่ค่ะ และแม้จะเห็นต่างในเรื่องของข้อกฎหมายที่อาจนำไปสู่ทางปฏิบัติกันอยู่บ้าง แต่ก็พอที่จะตั้งข้อสังเกตและประเมินกันได้คร่าวๆค่ะว่าการเลือกตั้งจะต้องเกิดขึ้นภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
เมื่อเอามาตรา 268 มาตั้งก็ได้คำตอบว่า กำหนดวันเลือกตั้งให้ได้ภายใน 150 วัน พอกำหนดได้เสร็จปั๊บจบมาตรานี้ทิ้งเลยไม่มีแล้ว ขั้นต่อไปจะประกาศผลเมื่อไหร่ ก็ต้องไปหยิบเอามาตรา 85 ขึ้นมาว่า ให้ประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จใน 60 วันนับแต่วันเลือกตั้ง เพราะเมื่อวันเลือกตั้งเราได้ คุณก็ประกาศไป แล้วจะไปประกาศเมื่อไหร่ก็ตามอย่าเกิน 60 วัน
เวลาการพิจารณาว่า 150 วันหมายถึงอะไรกันแน่เนี่ยแน่นอนนะครับว่า เราจะต้องไปดูว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะคิดอย่างไรจะมีความเห็นเช่นไร กรรมาธิการยกร่างจะคิดอย่างไรกฤษฎีกาจะคิดอย่างไรหรือเราจะคิดอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรายังไม่ได้ไปก้าวลงไปถึงขั้นที่ว่าตอนนี้เราอยากที่จะไปทำด้านไหนไปศึกษาด้านไหนไปปรึกษาใครนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะจัดการเลือกตั้งให้เสร็จภายใน 150 วันรวมทั้งประกาศผลด้วย
รัฐธรรมนูญมาตรา 268 บัญญัติว่าการเลือกตั้งสสให้แล้วเสร็จภายใน 150 วัน นับแต่กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้ง 4 ฉบับมีผลบังคับใช้ ซึ่งก็จะครบเวลา 9 พฤษภาคมนี้ค่ะ ประกอบกับมาตรา 127 ที่กฎหมายเลือกตั้งสสบัญญัติให้กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็วไม่ช้ากว่า 60 วันนับแต่วันเลือกตั้ง ข้อมูลจากรัฐบาลและกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชี้ว่าการประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง 60 วันไม่เกี่ยวข้องกับกรอบเวลา 150 วัน ขณะที่กกต.กลับระบุว่าจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายในกรอบเวลา 150 วัน แต่จากความเห็นต่างนี้นะคะรัฐบาลรับบทบาทตราพระราชกฤษฎีกาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาขณะที่กกต.เป็นผู้ปฏิบัติและกำหนดวันเลือกตั้งค่ะ แม้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีคำยืนยันจากฝ่ายใดระบุถึงวันเลือกตั้งที่ชัดเจนแต่ก็ตั้งข้อสมมติฐานได้ค่ะโดยเฉพาะการประกาศพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งภายในวันที่ 16 มกราคมนี้แล้วนำไปเทียบกับกรอบเวลาดำเนินการจัดการเลือกตั้งปฏิทินเลือกตั้งเดิมก็จะเห็นวันเลือกตั้งใหม่ค่ะ ประมวล2ทางเลือกที่ติดกระแสเลื่อนวันเลือกตั้งค่ะ 10 มีนาคม 2562 และ 24 มีนาคม 2562 โดยเงื่อนอยู่ที่ปัจจัยสำคัญคือวันประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งและกรอบเวลางานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งไม่ใช่แค่ 4 5 และ 6 พฤษภาคมนี้นะคะแต่รวมไปถึงก่อนและหลังงานอีกช่วงละ 15 วันด้วยค่ะ แล้วตั้งสมมุติฐานประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง 16 มกราคม 2562 จากนั้นก็เปิดรับสมัครภายใน 15 วันและนับช่วงหาเสียงได้ 52 วันถ้าเลือกตั้ง 10 มีนาคม 2562 และก็จะเท่ากับเวลาประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง 58 วันค่ะ ปฏิทินนี้จะคล้ายๆกับปฏิทินเลือกตั้งเดิมคือประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง 2 มกราคม 2562 ตามวันเลือกตั้งเดิม 24 กุมภาพันธ์ 2562 จะมีเวลาหาเสียง 52 วัน กกต.มีเวลาทำงานรับรองผลการเลือกตั้งครบ 60 วันพอดี มีข้อสังเกตค่ะว่าทั้งสองทางเลือกไม่เกินกรอบเวลา 150 วันไม่ทับซ้อนวันงานพระราชพิธีสำคัญและที่สำคัญนะคะกกต.มีเวลาทำงานแต่ถ้าเลือกวันเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคม 2562 โดยพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งประกาศวันที่ 26 มกราคมจะมีเวลาหาเสียง 56 วันค่ะแต่ว่ากกต.จะมีเวลาทำงานเพียง 45 วันเว้นแต่ว่าจะไม่ยึดกรอบเวลา 150 วัน แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าปัจจัยทั้งหมดอยู่ที่วันและเวลาการประกาศพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งเพราะนอกจากกรอบเวลาที่ว่านี้แล้วก็ยังมีอีกหลายตุ๊กตาที่เป็นทางเลือกได้ค่ะ แต่ว่าเลื่อนเลือกตั้งที่หมายถึงไม่มีการเลือกตั้งยังไม่มีใครปักใจเชื่อ 100% กับกระแสที่ว่านี้